ไม่เป็นไรมันอร่อยเหมือนกัน
วันนี้เราจะมาลุ้นกัน ว่าจะเละหรือจะรอด
แต่จริงๆทำขนมมันยากนะ
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพิมพ์
เดี๋ยวเราแนะนำตัวก่อนเลย
CGM48 ค่ะ
สวัสดีค่ะเจเจ CGM48 ค่ะ ค่ะก็วันนี้ใช่วันนี้อย่างที่เห็นว่าเรามีกันแค่สองคนนะคะ
วันนี้เราจะทำอะไรคะ
อย่างเงียบเหงา ก็คือวันนี้นะคะ เราจะมาทำขนมกันค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเห็นว่าช่วงนี้ทุกคนอยู่บ้านกันใช่ไหม เราก็เลยอยากจะเอาสูตรขนมง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถทำเองได้ที่บ้าน นั่นก็คือเค้กช็อกโกแลต cookie and cream เดี๋ยวให้พิมพ์แนะนำวัตถุดิบกันก่อนดีกว่าเนาะมาเลย
ค่ะก็วัตถุดิบนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะมีแค่สองอย่างเองค่ะก็เป็นขนม cookie and cream นะคะ แล้วก็นมค่ะก็แล้วแต่ว่าจะเอานมอะไรก็ได้มีแค่นี้เลยค่ะแต่ว่าสามารถไปแบบเพิ่มท็อปปิ้งได้
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ มีสองอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีค่ะไม่ได้ก็คือไมโครเวฟด้วย ใช่
อ่าอันนั้น นั่นเขาเรียกว่าวัสดุอุปกรณ์
โอเค เอาใช่ไม่ใช่วัตถุดิบ เอาไมโครเวฟมาบดด้วยไม่ใช่นะ
กินได้อะ
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยไหมพิมพ์
ได้เจได้
โอเคอย่างแรกเลยนะคะ เราจะมาบด cookie and cream กันค่ะ มา
เราหักดีกว่าเราว่าเราบดคงไม่ได้
คือ เจจะมีถุงใส่ด้วย เราจะใช้ทั้งหมด6ชิ้นนะพิมพ์
หกชิ้นเหรอได้ขออนุญาตแกะแป๊บนึง
ได้ นี่เจใส่ถุงแล้วก็เดี๋ยวจะเอาใช้สิ่งนี้ทุบนะคะ
โอ้ย
ได้แล้วเป็นไมโครโฟนให้เราด้วยวันนี้
โอเคจัดไปเราว่าเราหักดีกว่าเราอยากได้ texture แบบเป็นก้อนๆด้วยมันน่าจะอร่อย
ได้ แต่เดี๋ยวเจเจทุบก่อนนะคะ อาจจะใช้เสียงดังนิดนึง
โอเค ตุ้มตุ้ม
เดี๋ยวเอานี้ลงก่อน กลัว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 เอาของลงก่อน
เอ้ยเจต้องทุบเป็นจังหวะดิจังหวะขอสามชาได้ปะ
ไม่ใช่แล้ว
เออไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะหวังเริ่มเพี้ยน
เอ้ยลองเคาะเป็นเมลอนจูดดิตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
ทำให้ดูแล้วกันนี่
ด อุ้ยทุบเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
ยังหักไม่เสร็จเลยอะ
ไม่เป็นไรเราค่อยๆทำกันไปก็ได้เรามีเวลาเยอะมากพิม
อ่า
เราแบบทำเอาทุบไปพร้อมกับครีมเลยนะคะ ไม่ต้องบิดครีมออกนะคะ เดี๋ยวหนูขอทุบเพิ่มอีกนิดนึง เมื่อกี้เสียงดังเกินไป เราจะทุบแบบซอฟต์ๆนี่ ดูคุณพิมพ์หักเสร็จหรือยังคะ
กำลังดำเนินการหักอยู่ค่ะ
อย่าแอบชิมนะคะ เดี๋ยวของไม่พอ
ครับ เราหักชิ้นใหญ่ไปไหมเนี่ย
โอเค
ครบแล้วชิ้นสุดท้ายแล้ว
เจเจทุบเสร็จเรียบร้อยแล้ว พิมพ์หักเสร็จยัง
Yes finish
โอเค เราก็จะได้แบบนี้นั่นเองค่ะทุกคน ต่อไปเราจะนำนมสดเลยค่ะ เอามาเทให้ท่วมนิดหน่อยนะคะท่วมนิดหน่อยเอาเลยชื่อ
อ่า คือให้ท่วมเหรอ
มันลอยหรือเปล่า
ไม่
นี่เอาประมาณนี้
น่าลอยนะ
ประมาณนี้
อ่า
แล้วเราก็จะใช้ช้อนคนบี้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 คนคนคน
คนเลยเหรอ
ใช่คนเลย แล้วก็แบบเอาช้อนบี้บี้บี้ไปด้วย
โอเค
อือฮึ
ทราย
เราจะใช้เวลากับช่วงนี้สักพักหนึ่งงั้นเราก็จะมาถามตอบไปด้วยนะคะว่าช่วงนี้พิมพ์ทานขนมอะไรไหมคะแบบบ่อยๆมีปะ
อยู่ที่บ้านกินเป็นซีเรียลอ่ะเพราะว่า
โอ้ยกินซีเรียลเป็นอาหารเช้าด้วยปะ
เพราะว่าโดนหมาม้าอันนี้หมาม้าไม่ให้กินขนม
เอาจริงดิ
พอกินแล้วก็โดนบ่นใช่โดนทั้งพี่ทั้งน้องอ่ะโดนหมดบ้านเลย
โอ้ ย สงสารเขานะคะ ฝั่งนี้ก็คือจะอยู่นิ่งไม่ได้ ต้องแบบทุกคาบเวลาเรียนจบแบบแม่ทำขนม
เอ้ยเจส่งถ้าทำขนมส่งมาให้บ้างดิ
อุ้ยเราต้องทำของที่ส่งได้ละวันหลัง เพราะว่าล่าสุดนี้ทำคุกครีมไป
เอ้ย โอ้โห
ใช่
เสียใจ
นี่เราคนได้ประมาณนี้แล้วแต่ว่าจริงๆต้องคนให้ได้มากกว่านี้
เสียใจที่ผมไม่ได้กิน
ซึ่งหนูกับพิมพ์ก็ได้เตรียมกันมาเรียบร้อยแล้วว่า <laughs> เราทำสำรองไว้แล้วนะคะทุกคนแบบที่มัน
ใช่ <laughs>
<laughs> ไม่พิมพ์ไม่ต้องพิมพ์ก็เอียงก็ได้
เราไม่ไว้ใจตัวเอง
แต่ว่ามันเหมือนของเราไหมพิมพ์
ทำไมของเจสีเข้มจังแล้วทำไมของเขาสีมันอ่อนวะ
เดี๋ยวนะพิมพ์มันใช่ใช่ไหม
ทำไมอะ มันน่าจะใช่ไม่เป็นไรมันอร่อยเหมือนกัน
วันนี้เราจะมาลุ้นกัน <laughs> ว่าจะเละหรือจะรอด
แต่จริงๆทำขนมมันยากนะ
พิมพ์สู้ๆพิมพ์แบบตักขึ้นมาให้ดูนิดนึงได้ไหมเราจะได้เห็น
เดี๋ยว สีมัน <laughs> โอเค
นี่แกมันเหลวมากไหม <laughs> อันนี้ของขออีกทีนึงขออีกทีนึง
ตาดา
ได้อยู่ไหมได้อยู่นะได้อยู่แม่บอกว่าได้อยู่
แม่ขาหนูทำไม่ได้
โอเคงั้นต่อไปพิมพ์มีถ้วยหรือยังจ๊ะถ้วยที่จะใส่นี่อันนี้ถ้วยของเก๋
อ่ะเหรอเขาว่าเพื่อความสะดวกสบายไม่ต้องล้างจานเอาไปทั้งอย่างนี้แหละสวยดี
โอเค <laughs> เดี๋ยวเจขออนุญาตเทใส่ถ้วยแบบหนึ่งนะคะ
ได้เลย เดี๋ยวเราจะคนรอนะ
ได้เลยเจจะมีแบบ คุกกี้หักใส่ด้านล่างด้วย
โอ้
ทำให้ขนมอยู่ที่บ้านกลายเป็นขนมแบบที่ดีๆเหมือนไปกินด้านนอกได้เพราะแบบบางคนก็ออกไปด้านนอกไม่ได้ใช่ไหมแบบพื้นที่เสี่ยงอะไรอย่างนี้เขาก็สามารถทำกินเองที่บ้านได้แล้วก็ใส่มัชเมลโล่นิดนึง
อ่าฮะ อุ้ย
นี่โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอาใส่ตรงนี้แป๊บนึงนะจ๊ะ
ระหว่างเจเจรอเจเจนะคะหนูจะมาอวดรูปตอนหนูเด็กๆนะคะตอนอยู่ป .5 ตัดหน้าออก
ไหน
ชาดา
อุ้ยน้องพิมพ์นั่นมันน้องพิมพ์
ยังมีหน้าม้าอยู่เลย
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวโตเดี๋ยวจะตัดหน้าไม้อีกหรือเปล่าพิมพ์
<laughs> ไม่บอกหรอก
เอ้ยเอ้ยติดหน้ามาปลอม โอเคนี่เราเอาใส่ที่นี้เรียบร้อยแล้วเอาใส่ถ้วยแล้ว
อ่า
ต่อไปนะคะเราจะเป็นขั้นตอนสำคัญที่เราจะดูกันว่าของพิมพ์มันเหลวเกินไปหรือเปล่า <laughs> ก็คือเราจะเอาไปใส่ไมโครเวฟกันนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเตาอบนั่นเองซึ่งก็ใช้ไมโครเวฟอย่างเดียวนั่นแหละอ่ะพิมพ์เรามาใส่ไมโครเวฟกันเลยเราใช้เวลาทั้งหมด1 นาทีครึ่งนะจ๊ะ
ใส่ 1 นาทีครึ่ง
ใช่1 นาทีครึ่ง
เรามีผู้ช่วยพอดีเราจะฝากผู้ช่วยไปละกัน
โอเคเดี๋ยวเอาใส่ก่อน
ขอบคุณครับ
ชื่อ
ห้องครัวเจดูสะอาดมากเลยอะ
เรียกว่าเตรียมการไว้ <laughs> ใช่เราเตรียมการไว้แล้ว นี
นี่ก็คือนมที่เหลือกระ
่ แต่ว่าของพิมพ์เมื่อกี้เห็นว่าพิมพ์ใช้ถ้วยใหญ่ใช่ไหมอาจจะใช้เวลานานปะของพิมพ์อาจจะเป็นสัก2
จริงเหรอ
นาที
อ่า เราจะให้ผู้ช่วยเราช่วยแล้วกันนะ <laughs> ถ้าเราเองก็คงไม่รอด
ระหว่างนี้เราคุยอะไรกันดี ในระหว่างรอ
อุ้ยจะทำอีกอันเหรอ
ใช่เจเจทำอีกอันหนึ่งเพราะว่าเจเจยังเหลืออยู่
งั้นเรามาทำอันที่เตรียมการเอาไว้ตอนแรกกันดีกว่า
โอเคพิมพ์ต้องมีภารกิจว่าพิมพ์ต้องทำให้มันข้นให้ได้
อุ้ยยากอ่ะ
<laughs> พิมพ์ต้องใช้แรงนะ
<laughs> อันนี้ดูเหลวมากเลยอ่ะ
นมเยอะเกินเปล่า
จริงๆนะไม่รู้เหมือนกันนะ
กำลังทำอีกอันหนึ่งอยู่
ไม่เป็นไรมันแบบอยากได้ texture แบบนิ่มๆเหลว
จะกลายเป็นเค้กลาวาป่ะ
ๆเออตัดออกมาบรึม
นี่แต่จริงๆมันก็กินได้นะไม่มีไม่สุกอ่ะ
มันเป็นสไตล์ ที่จริงกินทั้งอย่างนี้เลยก็ได้นะเนี่ยเรามีเหตุผลไหมทำไมเราถึงทำอันนี้อะ
มีค่ะ เพราะว่ามีเหตุผลก็คืออย่างแรกเลยตอนแรกค่ะหนูจะทำเป็นมัฟฟินใช่ไหมคะแต่ว่าแบบไม่ใช่มัฟฟินคุกกี้ครีมหรือมัฟฟินอะไรทั้งนั้นแค่มัฟฟินเฉยๆเลยแล้วก็ส่งให้พิมพ์แต่พอแบบอุ๊ยโปรเซสเสร็จแล้วแต่แบบขอเล่านิดนึงก่อนแต่พอดูไปดูมาใช่ไหมพอคิดแล้วอะเรานึกขึ้นได้ว่าพิมพ์อะชอบกิน
อ่า
cookie and cream มากพวกน้ำปั่นหรือเค้กอะไรแบบนี้ใช่ไหมพิมพ์จะสั่งตลอดเลยใช่ปะ
อ่า ใช่ Cookie and cream is the best
ใช่แล้วเราก็เลยแบบค้นหา search engine นะคะแล้วเราก็เจอว่าอันนี้แหละค่ะเหมาะสำหรับพิมพ์ที่สุดแล้วเราก็เลย
อืม <laughs> ประเด็นคือมันทำง่ายด้วยไงแต่ว่านี่ขนาดง่ายแล้วนะรู้สึกว่ามันจะไม่รอดเท่าไหร่
ใช่ ใช่
<laughs> มันเหลวมากเลยเพื่อน
นี่เพื่อนของเราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ไหนซ้ำบึง
เอาคู่ร้อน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 
อ้าวถุงมือไม่มีเพื่อน
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว ตัวนี้หอมมากทุกคนนี่โอ้ว้าวนี่ค่ะนี่
นะ อุ้ย
ใช่
อุ้ยหน้าตาสวยจัง
เดี๋ยวเราจะเอามาใส่จานให้ทุกคนดูกัน
เฮ้ย
เรากำลังทำให้มันออกมา อุ้ย
เฮ้ยทำไมออกง่ายจังเลยอ่ะ
เพราะว่าเราทาน้ำมันไว้
ต้อง ต้อง อ๋อทาน้ำมันไว้ตายแล้วแล้วของเรามันจะออกไหม
นี่
<laughs> อุ้ยเหมือนเค้กลาวาเลยอ่ะ
ใช่ไหมน้องเห็นไหมแค่วัตถุดิบ2อย่างก็ทำให้ดูดีได้ขนาดนี้แล้วนี่เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันนิดหน่อยนะคะของเจได้เทนมไปวนๆนะคะ
มันน่ากินมาก โอ้
เราแบบค้นพบมาแล้วว่าอันนี้กินกับนมอร่อยมากจริงๆใช
จริงเหรอเฮ้ย เราน่าจะทำเป็นแบบลาวาเนาะโอ้เขาว่าเขาได้แล้วแหละ
่ ไหนลองเอาของพิมพ์มาดูซินี่ จุง
อุ้ยสวยจัง
โอเคเดี๋ยวเราลองของพิมพ์ก่อนดีกว่า
ใช่เธอรีบอ่ะ <laughs> เธอรีบอ่ะ
ไม่เราไม่รีบเราไม่ได้กดดันเลยพิมพ์เราคาดหวังมากเราเล่น
เธอรีบ โอ้โห
เรากำลังรอดูอยู่ว่าของพิมพ์จะเป็นยังไง
เฮ้ยเธอมันก็ออกมาค่อนข้างที่จะร้อน
มันเป็นเนื้อเค้กไหมหรือมันไม่ได้เหลว
เป็น มันเป็นเนื้อเค้กเพื่อน
เฮ้ยหาถุงร้อนหาถุงร้อนหาถุงมือร้อนเฮ้ยได้
เจดู
พิมพ์มันรอดไปหาอาวุธมาเร็ว
ใช่มันรอด
เธอจะกินกับอันนี้หรือเปล่าไอศครีม
เออใช่เราจะกินกับไอศครีมแล้วเรามีช็อกโกแลตด้วย
โอเค เฮ้ย
ช็อกโกแลตราด ตกแต่งไงดีอะโบกไปตรงกลางเลย
ตักไอติมไว้ตรงกลางก็ได้
ต้องจับรูปทรงไอติมนิดนึง
ตักลูกทรงไอติม
ยากจังเลยคิดว่าจะอร่อยไหมเจเจเคยกินยัง
อร่อยมากกินแล้วจริงๆ
จริงเหรออุ้ยทำไมตกแต่งทุเรศจังเลยเหรอโอเค
เอ้ยเดี๋ยวเราอบอีกอันรอดีกว่า
เสร็จแล้วนะ
ไหน
<laughs>
เดี๋ยวมาดูซิพิม โอ้ น่ากินกว่าเจ๊อีกอ่ะเขาไม่วิปครีมด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ไม่มันคือไอติมอะแต่มันออกมาเหมือนวิปครีมมากเลยอะ
มันคือไอติมหรอเฮ้ยมันเหมือนวิปครีมอ่ะแล้วมันเหมือนวิปครีม เฮ้ยน่ากินมากงั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าไหม
แบบ ได้
โอเคมาเอาแล้วนะคะอาวุธพร้อม
พร้อม
ว้าวนี่ค่ะ เฮ้ยกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่นี่
โอ้ร้อน ร้อนมาก
เอานะหนึ่งสองสาม
ไม่ร้อนเหรอ
อืม
<laughs>
อืม อืม
ร้อนโอ้ยร้อน
ร้อนใช่ของพิมพ์น่าจะยังร้อนอยู่ของจีหายร้อนแล้วของก้อนเล็ก
หึ
อืมอืม ชอบอ่ะ
มันนิ่มมากเลยอะเจ๊
มีความแบบมันเค้กจริงๆเนาะแบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นเค้กได้อะ
เฮ้ยเคยเห็นพี่เหมยทำพี่เหมยเคยทำให้เขากินด้วย
เฮ้ยจริงดิ
ใช่ตอนนั้นไปห้องครัวแล้วเจอพี่เหมยพอดีแล้วก็นั่งกินในห้องครัวสองคน
อืม มันมาหลังเราต้องเอาไปทำที่หอบ่อยๆแล้ว
<laughs>
ตอนนี้ของพิมพ์ยังร้อนอยู่นะคะ
อ้าว
ค่ะก็วันนี้ก็จะเห็นว่าเราได้ประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยนะคะ
มา
<laughs> ที่ตอนแรกเรากำลังลุ้นมากเลยว่าของพิมพ์จะเป็นเค้กหรือเปล่า
<laughs>
โอ้เมื่อกี้เราเห็นแล้วมันแบบมันดูเหลวมากเลยเราถูกหวังมากลุ้น โอเคก็เดี๋ยวเราให้คุณพิมพ์จบรายการช่วงนี้ดีกว่าค่ะ
ค่ะขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ไม่เธอฝากดีกว่าเราฝากไม่ได้
ค่ะก็ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาดูช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีรายการที่มีครัวเจเจแอนครัวพิมพ์แบบนี้อีกนะคะก็เราจะพยายามหามาทำให้ได้เลยนะคะขอบคุณทุกคนที่มาดูพวกเราทำขนมในวันนี้นะคะใครที่อยู่บ้านว่างๆช่วงนี้ก็สามารถหาขนมทำกันแบบนี้ได้นะคะหรือว่าทำตามพวกเราเลยก็ได้เนาะเพราะอร่อยมากๆจริงๆเลย
ได้ค่ะไม่ต้องกลัวเหลวนะคะเพราะว่าหนูก็ทำเหลวแต่มันก็ออกมาได้ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย